สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ลองเจาะลึกกันในเรื่องที่หลายคนอาจจะกำลังค้นหาอยู่ลึกๆในใจนะครับ
ค่ะ
คือเราได้ไอเดียมาจากบทสนทนา กับพระภิกษุรูปหนึ่งอะครับ หลวงพี่ท่านหนึ่ง
อืม
เป้าหมายก็คืออยากจะลองสกัดแก่นคิดสำคัญสำคัญเกี่ยวกับการรู้จักตัวเอง การรับมือกับความผิดหวัง แล้วก็มุมมองเรื่องความสำเร็จในชีวิต ที่อาจจะทำให้เรา ใช้ชีวิตได้เบาขึ้นสบายขึ้นครับ
เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคะ โดยเฉพาะยุคนี้ที่โอ้โหสิ่งเร้ามันเยอะเหลือเกิน
ครับผม
การกลับมาเข้าใจโลกข้างในหรือใจของเราเนี่ย กลายเป็นทักษะที่จำเป็นมากๆเลยค่ะ เพราะอย่างที่หลวงพี่ท่านบอก ปัญหาจริงๆ มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เกิดข้างนอกนะ
อ๋อครับ
แต่มันอยู่ที่ว่า เราตอบสนองกับมันยังไง ตีความมันยังไงจากข้างในมากกว่า การเข้าใจตรงเนี้ยคือจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นมาที่ประเด็นแรกกันเลยดีกว่า
ค่ะ
ที่ว่าด้วยการเข้าใจตัวเอง
ค่ะ
คือ แก่นที่หลวงพี่ท่านเน้นมากๆเลย คือ พลังของการที่เราเป็นเหมือนนักสังเกตการความรู้สึกตัวเองอะครับ
อืม นักสังเกตการณ์
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่รู้ว่า เออ ตอนนี้รู้สึกอะไร แต่ให้เห็นไปถึงวงจรของมันเลย ว่ามันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป
ค่ะ เห็นกระบวนการของมัน
เหมือนเป็นประตูบานแรกเลยที่จะทำให้ใจเราเป็นอิสระมากขึ้น ท่านเล่าประสบการณ์ส่วนตัวด้วยนะครับว่า ท่านเองก็เคยวิ่งตามความสำเร็จข้างนอกเยอะแยะเลย
ค่ะ พวกรางวัลชื่อเสียง
ใช่ครับ รางวัลชื่อเสียง ความรักอะไรแบบนี้ แต่สุดท้ายกลับเจอแบบ ความว่างเปล่าข้างใน ก็เลยต้องหันกลับมาหาคำตอบจากข้างในตัวเองจริง
จุดนี้มันเชื่อมโยงกับเรื่องที่ว่าทำไมเราส่วนใหญ่ถึงชอบวิ่งตามหาสิ่งนอกตัวกันจังเลยนะคะ
ๆ ครับ
อาจจะเพราะว่าคือเราไม่เคยหยุดถามใจตัวเองจริงๆจังๆสักทีว่า ลึกๆแล้วเนี่ยเราต้องการอะไรกันแน่
ลืมถามตัวเองไป
ใช่ค่ะ มันต่างกันนะคะ ระหว่างการหาอะไรมาเติมเต็มเพราะรู้สึกว่าตัวเองขาด
อ๋อ ครับ
กับการที่เราตั้งเป้าหมายจากความรู้สึกที่เรียกว่าเต็มอยู่แล้วข้างใน และมีอิสระในการจะเดินทางไปสู่เป้าหมายนั้นๆ
เข้าใจครับ
การเข้าใจตัวเองในแบบหลังนี้แหละค่ะที่มันจะช่วยให้เรารับมือกับความผิดหวัง หรือความไม่แน่นอนต่างๆ ได้ดีขึ้น โดยที่ไม่เสียศูนย์ไปง่าย
พอเราเริ่มเข้าใจความรู้สึกตัวเองแบบนี้แล้วเนี่ย มันก็ส่งผลต่อมุมมองเรื่องเป้าหมายเรื่องความสำเร็จในชีวิตไปด้วยเลยนะครับ
ๆ แน่นอนค่ะ
ซึ่งนี่ก็เป็นประเด็นถัดมาที่หลวงพี่พูดถึงเหมือนกัน ท่านบอกว่าการมีเป้าหมายเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดเลยนะ
ค่ะ แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังมีเป้าหมายในการช่วยเหลือผู้อื่น
ใช่ครับ แต่หัวใจสำคัญมันอยู่ที่ สภาวะใจของเราตอนที่กำลังเดินไปหาเป้าหมายนั้นมากกว่า
สภาวะใจ
ต้องแยกให้ออกระหว่างความอยาก ซึ่งมักจะมาจากความรู้สึกขาด
ค่ะ อยากได้อยากมีอยากเป็น
ครับ กับอีกอันคือ ความตั้งใจ หรือความเชื่อที่มันมาจากฐานของความรู้สึกเต็มแล้ว หรือทำไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเพื่อคนอื่น
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือความต่างระหว่างอยาก ที่มักจะมาพร้อมกับความกังวล ความเร่งรีบ อยากเห็นผลเร็ว
ใช่ใช่ครับ จะกระวนกระวายหน่อย
ๆ ใช่ค่ะ กับเชื่อ ซึ่งมันมีความศรัทธาอยู่ มีการวางใจ แล้วก็คือลงมือทำเหตุที่เหมาะสม
อ๋อ
ท่านเปรียบเหมือนการปลูกต้นไม้นะคะ
ครับครับ เคยได้ยินเหมือนกัน
ถ้าเราอยากให้มันโตเร็วๆ เราก็จะคอยไปชะเง้อดูไปลุ้นไปกังวล แต่ถ้าเราเชื่อว่ามันจะโตตามธรรมชาติของมัน
อืม
เราก็จะทำหน้าที่ของเราคือประกอบเหตุไป รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย ด้วยใจที่มั่นคง แล้วก็สังเกตผลอย่างเข้าใจ รอคอยเป็น หรือที่ท่านใช้คำว่า ทนเอาเถิด
ทนเอาเถิด คือการรอคอยอย่างเข้าใจนี่เอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ เราฝึกเปลี่ยนองศาของใจแบบนี้ในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เช่น แต่งตัวดีเพื่อรู้สึกดีกับตัวเองเคารพตัวเอง ไม่ใช่แค่เพื่อรอให้คนอื่นชม
ฟังดูดีเลยครับ แต่ในชีวิตจริงเนี่ย การแยกความอยากออกจากความเชื่อตอนที่เรากำลังลงมือทำอะไรสักอย่าง มันก็ท้าทายเหมือนกันนะครับ ภาวะใจแล้วก็อดนึกถึงประเด็นถัดไปที่หลวงพี่พูดถึงไม่ได้เลยครับ คือเรื่องธรรมชาติของใจกับความเป็นจริงของโลก
เรื่องนี้สำคัญมากๆค่ะ คือการยอมรับความจริงของโลกตามหลักไตรลักษณ์
ไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ 1 คืออนิจจัง ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่มีอะไรเที่ยงแท้ 2 คือทุกขัง คือสภาวะที่มันไม่สมบูรณ์แบบมันมีความบีบคั้น ไม่ได้ดั่งใจเราเสมอไป
ครับ
และ 3 คืออนัตตา คือสิ่งต่างๆ มันไม่มีตัวตนจริง ๆ ที่เราจะไปยึดถือ หรือไปควบคุมมันได้ทั้งหมด
การพยายามไปฝืนธรรมชาติพวกนี้
นั่นแหละค่ะคือที่มาของความทุกข์เลย การละอัตตา หรือคลายความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนนี่แหละ คือการฝึกให้เราเข้าใจสิ่งต่างๆ อย่างที่มันเป็นจริง
เข้าใจอย่างที่มันเป็น
ๆ ใช่ค่ะ มากกว่าที่จะพยายามไปควบคุมไปบงการให้มันเป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น
แล้วที่หลวงพี่เปรียบใจเหมือนภาชนะล่ะครับ ที่ว่ามันรับรู้ตีความ แล้วก็อาจจะมีผลต่อสิ่งที่เราดึงดูดเข้ามาในชีวิต หรือที่เรียกว่าใจดึงดูด
อ๋อ ค่ะค่ะ
ท่านก็ยอมรับนะครับว่า ต้นทุนชีวิตคนเรามันไม่เท่ากันจริง
ใช่ค่ะ อันนี้คือความจริงข้อหนึ่งเลย
แต่ท่านก็เน้นว่า พลังของการกระทำในปัจจุบันเนี่ยแหละสำคัญที่สุด ผ่านความคิดคำพูดการกระทำ
กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม นั่นเองค่ะ
ครับผม
เรื่องนี้มันก็จะไปเชื่อมโยงกับหลักอัตตาหิอัตโนนาโถ ที่เราคุ้นเคยกันดี
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ใช่ค่ะ แต่หลวงพี่ท่านขยายความต่อได้น่าสนใจมาก ท่านบอกว่าต้องมีท่อนต่อด้วยคือ บุคคลผู้ฝึกตนดีแล้วจึงได้ที่พึ่งอันได้โดยยาก
อ๋อ ไม่ใช่แค่พึ่งตน แต่ต้องเป็นตนที่ฝึกมาดีแล้ว
ถูกต้องค่ะ คือการพึ่งตนเองที่แท้จริง มันต้องมาจากการที่เราฝึกฝนตัวเองอย่างต่อเนื่อง ทั้งความคิด การกระทำ และที่สำคัญคือการยอมรับความจริงตามธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะ มันถึงจะเกิดเป็นที่พึ่งข้างในที่มั่นคงจริง ๆ ได้
โห ลึกซึ้งมากครับ พอเราเข้าใจธรรมชาติของใจ เข้าใจความจริงมากขึ้นแล้ว คำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเราจะสร้างความสงบข้างในท่ามกลางความวุ่นวายข้างนอกได้อย่างไร
ค่ะ ทำยังไงดี
หลวงพี่แนะนำวิธีง่ายๆเบื้องต้นเลยนะครับ คือให้เรารู้ทันเวลาที่ใจกระเพื่อม
ใจกระเพื่อม mind ripples
ใช่ครับ คือเมื่อไหร่ที่ใจเรามันไหวๆ ไม่ว่าจะบวกมากๆ หรือลบมากๆก็ตาม ให้ลองพิจารณาหาเหตุผลลึกๆดูว่า เอ๊ะ เราสุขทุกข์เพราะอะไรกันแน่
ลองถามตัวเอง
ใช่ครับ เช่น เรารู้สึกดีมากๆเลยวันนี้ เพราะทำตามแผนตอนเช้าได้เป๊ะทุกอย่าง
ค่ะ
ก็ลองถามตัวเองต่อว่า ลึกๆแล้วเรากลัวการควบคุมไม่ได้ หรือเรากำลังหาคุณค่าตัวเองจากความสำเร็จเล็ก ๆ นี้หรือเปล่า แล้วถ้าทำไม่ได้ล่ะ จะรู้สึกยังไง จะยังโอเคกับตัวเองไหม
เป็นการตั้งคำถามเพื่อเข้าใจตัวเองให้ลึกขึ้นนะคะ
ใช่เลยครับ และบางทีคำแนะนำที่อาจจะเรียบง่าย แต่ทรงพลังที่สุดที่หลวงพี่ให้ไว้ ก็คือการฝึกเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวเอง
เป็น safe zone ให้ตัวเอง Be your own safe zone ใช่ค่ะ ไม่ว่าข้างนอกมันจะเกิดอะไรขึ้น เราจะแพ้ จะชนะ จะเจอเรื่องยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมก็ตาม
ครับ
การที่เรากลับมาอยู่ข้างตัวเองได้เสมอ
อืม
ด้วยความเข้าใจไม่ตัดสิน และมีความเมตตาต่อตัวเองเนี่ย คือกุญแจสำคัญที่สุดเลยค่ะ
อืม
พอเราเป็น safe zone ให้ตัวเองได้จริง ๆ แล้ว ความผันผวนวุ่นวายต่างๆ ข้างนอกมันจะกระทบใจเราได้น้อยลงมากๆเลยค่ะ
จริงด้วยครับ
เราจะสามารถรับมือกับโลกได้ด้วยใจที่นิ่งขึ้น มั่นคงขึ้นเยอะเลย
โอ้โห การเป็น safe zone ให้ตัวเองนี่ ฟังดูเหมือนง่าย แต่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับ
ค่ะ ฝึกได้เรื่อยๆ ค่ะ
สรุปแล้วนะครับ แก่นสำคัญจากการคุยกันวันนี้ก็คือ ความสุขหรือความหมายที่แท้จริงของชีวิตเนี่ย มันอาจจะไม่ได้รอเราอยู่ที่ปลายทางความสำเร็จข้างนอกอย่างเดียวเสมอไป
อืม
แต่อาจจะอยู่ที่การเดินทางข้างในตัวเราเนี่ยแหละ การเข้าใจตัวเอง การยอมรับความจริงอย่างที่มันเป็น แล้วก็การค่อยๆบ่มเพาะความสงบจากข้างใน
ใช่เลยค่ะ สรุปได้ดีมากค่ะ แล้วก็มีประเด็นทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดไปใคร่ครวญกันต่อนะคะ
ครับผม คือหลวงพี่ท่านชี้ว่า สภาวะภายในใจของเราเนี่ย มันส่งผลต่อความเป็นจริงที่เราประสบ หรือดึงดูดเข้ามาในชีวิต
ใจดึงดูด
ประมาณนั้นค่ะทีนี้ ลองสำรวจดูไหมครับว่าถ้าในสัปดาห์นี้เนี่ยเราลองตั้งใจแค่ปรับการวางใจของเราในเรื่องเล็กๆน้อยๆประจำวันดูสักเรื่องเดียว
ปรับการวางใจ
ใช่ค่ะ เช่น อาจจะเปลี่ยนจากการกังวลผลลัพธ์มากๆ มาเป็นการตั้งใจทำเหตุทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ด้วยใจที่สงบขึ้นดู
ครับ
ลองสังเกตดูว่าการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ ในการวางใจแบบเนี้ยมันจะส่งผลต่อการรับรู้หรือประสบการณ์ของเราในเรื่องนั้นๆ อย่างไรบ้าง น่าสนใจนะคะ